สวัสดีพี่น้องคปท.พี่น้องสปปส.พี่น้องกองทัพธรรมครับ ช่วยลดไฟหน่อยครับ เมื่อกี้น้องกิต บอกว่าให้ขึ้นมาชี้แจงเรื่องงานสงกรานต์ จริงๆไม่ต้องชี้แจง เพราะเราทราบกันดีแล้วว่า มหกรรม สงกรานต์ของประเทศไทยก็เป็นเรื่องของความสนุกสนาน พร้อมทั้งรักษาประเพณีวัฒนธรรม ตรงเวทีคปท.ก็ คงต้อง ร่วมกันรักษาสิ่งนี้ไว้เหมือนที่เรา ร่วมกันรักษาบ้านเมืองให้ปลอดจากอบายมุข ปลอดจากสิ่งชั่วร้าย ปลอดจาก สิ่งที่รัฐบาลชุดปัจจุบัน กำลังจะ ให้มีเรื่องคาสิโนเกิดขึ้นในประเทศไทย วันนี้ ช่วงบ่ายๆ ทราบข่าวจากสื่อมวลชน เพิ่มเติมกรณีมีพรรคการเมืองบางพรรค โดยหัวหน้าพรรค ได้พูดยืนยัน ว่าพร้อมที่จะสนับสนุน ร่างพระราชบัญญัติ สถานบันเทิงครบวงจรหรือ ที่เรียกกันว่า พระราชบัญญัติ Entertainment Complex พรรคการเมืองนี้ โดยหัวหน้าพรรค ให้สัมภาษณ์ โดยทิ้งข้อความทิ้งนัยยะ ว่า พร้อมจะสนับสนุน หากเป็นเรื่องที่ถูกกฎหมาย ผมก็ยังงงกับ นัยยะหรือคำพูดของหัวหน้าพรรคพรรคหนึ่งคนนี้ งงตรงที่ ใช้คำว่าหากถูกกฎหมาย พี่น้องประชาชนที่ออกมาคัดค้าน พี่น้องประชาชนที่ออกมาแสดงพลัง ทั้งการมาชุมนุมที่สะพานชมัยมรุเชษฐ์แห่งนี้ รวมทั้งที่เดินขบวนไปยังหน้ารัฐสภาสองครั้งสองครา ก็ไปคัดค้านร่างกฎหมาย ร่างกฎหมายที่รัฐบาลกำลังจะทำสิ่งที่ผิดกฎหมาย ให้เป็นสิ่งที่ถูกกฎหมาย ไอ้ที่สิ่งที่ถูกกฎหมายแบบที่หัวหน้าพรรค บางพรรคให้สัมภาษณ์วันนี้นั้น มันเป็นสิ่งที่ถูกกฎหมายแต่มันขัดกับหลักศีลธรรมอันดีของชาติบ้านเมืองของพี่น้องประชาชนใช่ไม่ใช่ครับพี่น้องครับ วันนี้ รัฐบาลโดยนางสาวแพทองธารชินวัตร ซึ่งมีพรรคร่วมรัฐบาลหลายๆพรรคนั้น กำลังจะทำสิ่งที่ผิดกฎหมายให้ถูกกฎหมาย กำลังจะทำสิ่งที่พี่น้องประชาชนบอกว่าจะสร้างปัญหา ให้เกิดขึ้นกับชาติบ้านเมืองให้กับประเทศในอนาคต ผมไม่แปลกใจกับข่าวกรณีของ หัวหน้าพรรคพรรคนี้ที่พูดว่าสนับสนุน เพราะหากพฤติกรรม หากสิ่งที่ขัดกับ การที่นายกรัฐมนตรีประกาศที่จะให้มีร่างพระราชบัญญัติคาสิโนนั้น เป็นสิ่งที่หัวหน้าพรรคคนนี้จะคัดค้าน มันต้องแสดงตัว มันต้องแสดงให้เห็นให้พี่น้องประชาชน ทั้ง ที่เป็นผู้เลือก และประชาชนทั่วไปได้ทราบตั้งแต่ก่อนหน้านี้ ตั้งแต่ที่พวกเราพูดถึงร่างพระราชบัญญัติที่ถูกส่งไปตรวจสอบที่ พระราชสำนักงาน กฤษฎีกา จนกฤษฎีกาส่งมายังคณะรัฐมนตรี คณะรัฐมนตรีก็มีมติในวันที่ 27 มีนา วันนี้วันที่ 11 เมษายน ถ้าท่านจะค้าน ท่านต้องค้านตั้งแต่ในที่ประชุมคณะรัฐมนตรีวันที่มีมติแล้ว เจตนาความตั้งใจมันเห็นมาตั้งแต่ต้น ว่าท่านไม่ได้คิดที่จะคัดค้าน หรือไม่เห็นด้วยหากมีกฎหมายคาสิโนเกิดขึ้นในประเทศไทยใช่ไม่ใช่ครับพี่น้องครับ เพราะฉะนั้นแล้ว ผมคิดว่าการที่ หัวหน้าพรรคพรรคหนึ่ง ออกมาพูดสนับสนุน เหมือนกำลังจะรักษาสถานะของตัวเองใช่หรือไม่ใช่ เหมือนกำลังรู้อนาคต เพราะหลังจากนี้ไป เมื่ออภิปรายไม่ไว้วางใจที่เสร็จสิ้นกันไป2 สัปดาห์ที่ผ่านมา ในคณะรัฐมนตรีก็ต้องมีการปรับเปลี่ยน ก็ต้องมีการเพิ่มหรือลด หรือโยกย้ายกระทรวงทบวงกรมต่างๆหรือกำลังรู้อนาคต เหมือนที่หลายเดือนที่ผ่านมา มีการส่งข่าวสร้างกระแส ว่า กระทรวงที่พรรคนี้นั่งอยู่ ที่ดูแลอยู่อาจจะถูกโยกย้าย ถูกนำไปให้พรรคอื่น เลยต้องพูดสนับสนุน เลยต้องพูดยืนยันว่าพร้อมจะสนับสนุนกฎหมายของ พรรคเพื่อไทยก็คือกฎหมาย ร่างพระราชบัญญัติสถานบันเทิงครบวงจร ผมพูดกับพี่น้องมาหลายรอบ ว่านักการเมือง พรรคการเมืองต่างๆที่เราเห็นในปัจจุบัน มันจะนึกถึงพี่น้องประชาชน มันจะฟังเสียงของพี่น้องประชาชน มันจะตระหนักว่าเสียงของพี่น้องประชาชนสำคัญ ก็แค่ช่วงที่มีการหาเสียงเลือกตั้ง มันจะให้ความสำคัญก็ต่อเมื่อมันอยากจะให้พี่น้องประชาชนเลือก เมื่อพี่น้องประชาชนเลือก บนพื้นฐานที่โฆษณาว่าตัวเองนั้นพรรคตัวเองนั้นดีไม่ดีอย่างไร เป็นคนดีอย่างโน้นอย่างนี้ เป็นคนไม่ทุจริตคอร์รัปชันอย่างโน้นอย่างนี้ มีคุณลุงนั้นคุณลุงนี้สนับสนุน นี่คือช่วงของการหาเสียงเลือกตั้ง แต่หลังจากนั้นแล้ว หลายหลายพรรค หลายหลายสส มันแทบที่จะไม่ฟังเสียงของพี่น้องประชาชน ไม่ใช่ว่าไม่รู้ ไม่ใช่ว่าไม่ได้ยิน แต่ทำเป็นหูทวนลมครับพี่น้องครับ เพราะผลประโยชน์ เพราะอำนาจ เพราะสิ่งที่กำลังดำรงอยู่มันสำคัญกว่าเสียงของพี่น้องประชาชน นี่เรายังจะต้องได้ยิน อีกหลายหลายพรรค ที่จะต้องออกมาพูด ออกมาบอกพี่น้องประชาชนว่า จะสนับสนุนร่างกฎหมาย สถานบันเทิงครบวงจร ยังเหลืออีก 2-3 พรรคที่เป็นพรรคร่วมรัฐบาล ก่อนหน้านี้ก็พรรคภูมิใจไทย ลูกครูใหญ่ไม่สนับสนุน หัวหน้าพรรคก็บอกว่าเป็นการพูดผิดคิว หัวหน้าพรรคก็รีบไปขอโทษขอโพยนายกรัฐมนตรีแพทองธารชินวัตร ล่าสุดก็ พรรคคนดีของคุณสิงห์ดำ รวมไทยสร้างชาติ เดี๋ยวเราจะเจอพรรคประชาธิปัตย์ เราจะเจอพรรคชาติไทยพัฒนา เราจะเจอพรรคกล้าธรรมแต่พรรคกล้าธรรมเขาพูดไปแล้ว ว่ายังไงเขาสนับสนุน เพราะ เขาเป็นเหมือนพรรค พี่พรรคน้องกับพรรคเพื่อไทยแบบที่เราทราบกัน แถมยังพูด เพิ่มเติมว่าคนที่ออกมาคัดค้าน ผมขออภัยเมื่อกี้ผมใช้คำว่าหัวหน้าพรรคกล้าธรรมจริงๆเป็นแค่ประธานที่ปรึกษาพรรค บอกว่าผู้ที่ออกมาคัดค้าน กระแดะ แล้ว สาธยายเรื่อง ความดีสาธยายเรื่อง สิ่งที่จะเป็นประโยชน์หากมี กฎหมายสถานบันเทิงครบวงจร ที่ควบกับ เรื่องบ่อนคาสิโน ผมย้อนไปอีกนิดเดียว กรณีที่บอกว่า หากถูกกฎหมายก็พร้อมจะสนับสนุนของหัวหน้าพรรครวมไทยสร้างชาติที่พูดวันนี้ ก่อนหน้านี้ นายกรัฐมนตรีแพทองธารชินวัตรพูดเมื่อวาน พูดว่า บ่อนคาสิโนไม่ใช่ เป็นเรื่องหลักในสถานบันเทิงครบวงจรตามร่างพระราชบัญญัติ แต่พี่น้องทราบหรือไม่ครับ ไม่ใช่แค่เรื่องพื้นที่ที่หลายคนขึ้นมาอธิบายว่าหากมี300ไร่ 10% ของพื้นที่ ก็คือ30ไร่นั้น จะทำให้มีบ่อนคาสิโนแต่จริงๆแล้วในร่างพระราชบัญญัติ ในมาตรา 3ของร่างพระราชบัญญัติตัวนี้ พ่วงคำว่ากาสิโนอย่างชัดเจน หมายความว่าเขียนรายละเอียดในร่างพระราชบัญญัติพ่วงไปเลยว่า ในร่างพระราชบัญญัติสถานบันเทิงครบวงจรมีรายละเอียด 1 2 3 4 และ มีเรื่องของ บ่อนคาสิโน กรณีนี้นายกรัฐมนตรีจะมาตะแบง จะมาเอาสีข้างเข้าถูว่า กฎหมายร่างพระราชบัญญัติสถานบันเทิงครบวงจรไม่ได้ส่งเสริมเรื่องคาสิโนได้อย่างไร ที่หลายๆคนท้วง ที่หลายๆองค์กรรวมทั้งพวกเราท้วงก็คือเรื่องนี้ เราไม่ได้คัดค้านร่างพระราชบัญญัติสถานบันเทิงครบวงจร หากจะมีโรงละครหากจะมีสนามเด็กเล่นในเมื่อคุณอยากทำก็ทำไป ส่วนจะมีคนมาเที่ยวก็อีกเรื่องหนึ่ง แต่เราคัดค้านกรณีที่จะให้มีคาสิโนในร่างพระราชบัญญัตินี้ เพราะเราคิดว่ามันจะสร้างปัญหาให้กับพี่น้องประชาชนให้กับประเทศชาติในอนาคต ฝากไปยังหัวหน้าพรรคที่เพิ่งพูดวันนี้ให้ได้ทราบ ว่าการ พูด แบบ มีนัยยะแอบแฝงว่าหากถูกกฎหมายพร้อมที่จะสนับสนุนนั้น อย่าพูดให้พี่น้องประชาชนสับสน กฎหมายที่สร้างโดย หรือ กำหนดโดยรัฐบาล ยังไงมันก็ถูกกฎหมายอยู่แล้วครับ เมื่อรัฐบาลเสนอรัฐสภาพิจารณา แล้วอนุมัติเป็นกฎหมาย รายละเอียดในนั้นมันก็คือถูกกฎหมายอยู่แล้วครับ แต่วันนี้เราต้องมา ตั้งคำถามร่วม คนในสังคมต้องมาตั้งคำถามร่วมกัน ว่าไอ้กฎหมายบางตัว ถ้ามันขัดกับศีลธรรมอันดี ขัดกับจารีตประเพณี ขัดกับหลักศาสนา ที่พวกเราเคารพนับถือ ทั้งไทยพุทธไทยมุสลิม และพี่น้องชาวคริสต์หรือศาสนิก ในศาสนาอื่นๆท่านจะยอมรับให้ เนื้อหา ข้อความในกฎหมายมันถูกกฎหมายแบบที่ท่านพูดวันนี้ใช่ไม่ใช่ครับ ถ้าท่านบอกว่าท่านยืนยันว่าท่านทำ ตามที่กฎหมาย กำหนดและถูกกฎหมาย ผมคิดว่าวันนี้ ท่านกำลัง คิดขัดแย้งคิดตรงกันข้ามกับพี่น้องประชาชน แล้ววันที่ท่านนำกฎหมายฉบับนี้เข้าสู่การพิจารณาอีกครั้งในเดือนกรกฎาคมซึ่งจะเปิดสมัยประชุมนั้น ท่านก็จะได้เห็นพี่น้องประชาชน ที่จะร่วมกันออกมาคัดค้านอีกครั้งหนึ่ง ที่ผมไม่พยายามพูดชื่อ ก็ อยากจะให้พี่น้องได้ไปตรวจสอบ อยากจะได้ให้พี่น้องไป ติดตาม และจะได้รู้ว่ากรณีที่กล่าวมาเป็นบุคคลไหนเป็นพรรคไหน เวทีของเรา ไม่ใช่เวทีของการ โจมตีไม่ใช่เวทีของการที่จะมาบอกว่าคนนั้นดีไม่ดี แต่เป็นเวทีที่เราพูดเรื่องข้อเท็จจริง พูดเรื่องเนื้อหา พูดเรื่องเหตุและผล ผมไม่เคยเชียร์พรรคการเมืองไหน ผมไม่ได้เคยบอกว่าผมชอบพรรคนู้นไม่ชอบพรรคนี้ สิ่งที่พวกเราพูดรวมทั้งผม พูดและกำลังดำเนินการอยู่ณขณะนี้และที่ผ่านมาก็คือการทำให้บ้านเมืองนี้มันดี มันไม่อยู่ภายใต้สิ่งที่นักการเมือง หรือคนที่บอกว่าอาสามาทำงานเพื่อบ้านเมืองกำหนดเพียงฝ่ายเดียว ผมเชื่อมั่นนะครับพี่น้องครับ ผมเชื่อมั่นว่า พลังของพวกเรา คือพลังที่สำคัญในการพัฒนาประเทศ พลังของพวกเรา คือพลังที่สามารถที่จะเปลี่ยนแปลง ที่สามารถที่จะกำหนด หากเราร่วมมือร่วมใจ พวกเราต้องมีบทสรุปพวกเราต้องสรุปบทเรียนได้แล้ว ว่าวันนี้ การหวังพึ่งพิงตัวนักการเมือง การหวังพึ่งพิงพรรคการเมือง สุดท้ายแล้ว ทำให้เราผิดหวัง ไม่ได้ดั่งใจที่เราคาดหวัง สองมือสองตีนนี่ของเรานี่แหละครับที่จะเปลี่ยนแปลงได้ ถ้าเราเชื่อมั่นในพลังของเรา สองมือสองเท้าและหนึ่งหัวใจของเรานี่แหละครับ ที่บอกว่าจะช่วยกันสร้างประเทศไทยร่วมกัน จะเปลี่ยนแปลงประเทศให้เป็นไปในทิศทางไหน จะสร้างประเทศให้มันเป็นสีขาวที่ปลอดจากนักการเมืองสีเทาอย่างไร ก็จงใช้สองเท้าสองมือและหนึ่งหัวใจของเราเท่านั้น อย่าไปหวังคนอื่น อย่าไปหวังกับนักการเมือง อย่าไปฝากความหวังกับพรรคการเมือง เพราะสุดท้ายแล้วเมื่อไม่ได้ตามที่เราหวัง มันจะบั่นทอนกำลังใจเราไปในที่สุด เพราะวันนี้เราเห็นแล้ว2 ปีที่ผ่านมา หลังจากที่เราเลือกตั้งเข้ามา เรายังไม่เห็นรูปธรรมในสิ่งที่พรรคการเมืองต่างๆพยายามที่จะโฆษณาหาเสียง แบบที่โฆษณาไว้ในช่วงของการหาเสียงเลือกตั้ง เราเห็นแล้วว่าทุกๆสิ่งทุกๆอย่าง ทุกนโยบายที่ทำ เพื่อผลประโยชน์พวกพ้องและนายทุนแทบทั้งสิ้น หลายวิทยากรหลายผู้มีความรู้ มีประสบการณ์ ที่ขึ้นมาพูดให้เราฟัง ทุกคนมีบทสรุปร่วมว่า วันนี้นักการเมืองไม่ได้สนใจเสียงของพี่น้องประชาชน วันนี้รัฐบาลไม่ได้ฟังเสียงของพี่น้องประชาชน ฟังแบบหูทวนลม แล้วก็ยืนยันที่จะ ทำนโยบาย ทำเรื่องต่างๆเพื่อเอื้อประโยชน์ให้กับพวกเขาพวกพ้องของเขาแทบทั้งสิ้น วันนี้จริงๆแล้วก็ไม่น่าที่จะต้องมาพูดเรื่องเครียด เพราะพรุ่งนี้ก็ถือว่าเป็น วันก่อนวันปีใหม่ไทย ก็อยากจะให้พี่น้องได้ผ่อนคลาย แต่ก็มีเรื่องที่ถือว่าสำคัญ ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องที่เราร่วมกันรณรงค์คัดค้านยื่นหนังสือ แล้วก็ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญที่เราต้องมาพูดจาปราศัยและก็นำเสนอบนเวที ขอพูดกิจกรรมในวันพรุ่งนี้และวันมะรืนนี้คร่าวๆ พรุ่งนี้เราจะไม่มีการปราศัย นะครับ ส่วนนักปราศัยจะมาขึ้นเวทีร้องเพลงหรือมาทักทายพี่น้อง ก็ เอาเป็นว่าตามสะดวกของแต่ละท่าน พรุ่งนี้เริ่มที่เวลาบ่ายโมง ใครจะมาร้องเพลงคุณสิงห์ดำจะจองเวทีช่วงเวลาไหนก็มาแจ้งผู้จัดคิว เริ่มเวลาบ่ายโมง เลิก3 ทุ่ม วงที่เราเคยคุ้นเคยก็จะมาขึ้นสลับสับเปลี่ยนพร้อมทั้งมี วงกองเขาเรียกอะไรนะกองยาวใช่ไหม มา เล่นให้เราฟัง วันอาทิตย์ ซึ่งถือว่าเป็นปีใหม่ไทยวันที่13ก็เริ่มบ่ายโมง ช่วงบ่ายๆหน่อยก็จะมีการรดน้ำดำหัว แล้วก็ส่งน้ำพระแบบที่น้องกิตได้พูดไป แล้วก็มีดนตรีสลับ กับ ให้พี่น้องได้เล่นเกมเพื่อการผ่อนคลาย และมีวงแต่วงให้พี่น้องได้รำวง ก็เลิก3 ทุ่มเหมือนกัน ก็2 วันให้พี่น้องสงกรานต์บริเวณ ที่ชุมนุมสะพานชมัยมรุเชษฐ์แห่งนี้กันอย่างชุ่มฉ่ำคลายร้อน แต่ยังไงพี่น้องก็ ชุ่มฉ่ำหัวใจกันทุกวันอยู่แล้วที่ออกมาต่อสู้เพื่อชาติบ้านเมืองใช่ไม่ใช่ครับพี่น้องครับ เดี๋ยวหลังจาก <coughs> ผมพบกับพี่น้องก็จะเป็นอาจารย์กบ อีกท่านหนึ่ง แล้วก็จะปิดเวทีให้พี่น้องได้พักผ่อน พรุ่งนี้ก็ปิดเปิดเวทีเร็วนะครับ วันนี้ทักทายกับพี่น้องพรุ่งนี้ถ้ามีเวลาก็จะ ขึ้นมาร้องเพลงให้พี่น้องฟังสักเพลงสองเพลง พบกันใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีครับ